มันกำลังเข้า stage ที่ 2 เข้าสู่ stage ที่ 3 ของ the six stage เงินจะไปอยู่ที่ไหนนะฮะเราจะเห็นนะหุ้น
ครับ
defensive มันจะเริ่มมีพลังแล้วเพราะเขาต้องระวังใช่ไหมฮะอะไรเป็น
ครับ
defensive คุณเห็นโรงพยาบาลขึ้นมาแล้วใช่ไหมเล่น defensive เรากลายเป็นหุ้นปั่นเลยโรงพยาบาลเห็นไหมฮะไปซื้อหุ้นโรงพยาบาลที่เป็นหุ้น
อ่า
defensive จนกระทั่งบางตัวเป็นหุ้นปั่นไปแล้วหลายตัวก็เป็นแบบนี้นะโรงไฟฟ้ากำลังมามันมี6
ค่ะ
stage stage ที่1เนี่ยมันคือว่าอะไรก็ลงอ่ะแต่ตราสารหนี้จะขึ้นนะ
อ่า
stage ที่2นะหุ้นจะเริ่มขึ้น stage ที่3เนี่ยมันบอกว่าจะเกิดเงินเฟ้อจะเป็นยุคที่เศรษฐกิจจะเติบโตเงินเฟ้อไหมเนี่ยก็พวก
อ๋อค่ะ
commodity พวกน้ำมันโรงกลั่นเลยเดี๋ยวมันก็จะมาโรงไฟฟ้าอะไรมันก็มาหมดอ่ะก็เป็น
ค่ะ
defensive มันจะมาขนส่งก็จะมาส่วนหุ้น super stock มันก็มาของมันเป็นตัวๆไปแต่เนื่องจากว่าในรอบนี้แต่ละประเทศอ่ะ cycle ของเศรษฐกิจไม่ตรงกัน
ครับ
นโยบายการเงินไม่สามารถใช้เหมือนกันได้นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่การฟื้นตัวมันจะไม่ฟื้นเหมือนกับไปทางเดียวกันทั้งโลก
อืม
นะครับหรือไปพร้อมๆกันทุกธุรกิจแม้กระทั่งอยู่ในฝั่ง domestic play ด้วยกันนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นอ่ะมันก็จะขึ้นไปตามระลอกของการฟื้นตัว
อืม
นะครับอันนี้ไม่ถือว่าคิดแบบพื้นฐานนะ ก็พื้นฐาน
ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นหุ้นแบบนี้เราเห็นเปิดเมืองตอนนี้นะครับ ก็เห็นว่าเปิดเมืองก็กำไรยังไม่มาแต่ทำไมขึ้น
อืม
นะครับมันก็ขึ้นอยู่นะ วันนี้เราก็เห็นนะครับเราก็เห็นหุ้นหลายๆตัวนะครับอย่างหุ้นพลังงานวันนี้ ทุกคนก็สงสัยแล้วว่าบ้านปูเป็นไง
ครับ
นี่ถามพอดีเลยนะคะค่ะ
นะครับ บ้านปูเป็นไงถ้าเราดูบ้านปูนะครับ คือหุ้นอะไรเนี่ยเราดูง่ายๆนะฮะ มัน consolidate ไม่ถึงว่ามันมีการลงมานานๆนะฮะ
แล้วมัน
ค่ะ
ทรงตัวตั้งนานมันจะขึ้นแค่วันเดียวได้ยังไงใช่ไหม
แล้วว่า มันลงมาจากอันนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 เดือน
อืม ค่ะ
อืม
ไอ้นี่มันจะขึ้นแล้วนะ
เออ
มันลงมา8เดือนแล้วก็เทคนิคเนี่ยใน
อืม
time frame month เนี่ยมันเริ่มขึ้นไปเดือนแรก
ครับ
อ๋อ ค่ะ
time frame week เนี่ยขึ้นมา3สัปดาห์แล้วนะฮะ
ค่ะ
time frame day กำลังจะเบรกแล้วห้ามย้อน 12.50 บาทผ่านไป
อืม
ครับ
แล้วห้ามย้อนลงมานะครับ ก็มันกำลังจะขึ้นแล้วไง
นี่อ่า
อืม
พอขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นคนติดอยู่ก็จะขายไง
คนที่ค่ะค่ะ อ๋อ
อืม
แล้วก็ไปตะกายดอยข้างบนใหม่ไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เป็นอยู่แบบเนี้ย
งั้นฟังจากคุณนิพนธ์ก็คือใครที่จะหาหุ้นเทรดในวันพรุ่งนี้ไอ้นี้เป็นหนึ่งในตัวนั้นที่หาจังหวะได้
นะครับ คือมันเป็นหุ้นลงทุนนะมันเป็นหุ้นลงทุนนะ
เออ
อืม
เออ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 
คือตอนนี้หุ้นลงทุนที่มันปรับฐานนานๆมันจะขึ้น
ครับครับ
ค่ะ
มันปรับฐานนานๆมันจะขึ้นเพราะว่าพื้นฐานมันไม่ได้เสียไง
ครับ
อืม
นะครับมีหลายกลุ่มนะอย่างวันนี้มี
อืม
CKP มานะ
ค่ะ
สไตล์เดียวกันเลยนะครับขึ้นหรือไม่ขึ้นเราไม่รู้แต่เป็นหุ้นลงทุนนะฮะ
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
ปรับฐานไม่กี่เดือนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 เดือนก็จะขึ้นนะฮะ
โอ้นานนานนานตัวนี้นานอืม อืม
อืม
ขึ้นมาก็มีการแจ้งข่าวว่าจะมีไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในอีก7ปีข้างหน้าอีก
อ่าฮะ
ครับ
1,480 เมกะวัตต์ของเดิมมีอยู่
อืม
1,200 โต 100% อ่ะแล้วไม่เล่นตอนนี้เราจะไปเล่นตอนไหนตอนที่โรงไฟฟ้าเสร็จเหรอ
อืม
มันก็จะมาอันนี้ก็คือว่าอะไรที่มันมี
อืม ค่ะ
growth เนี่ยมันก็จะมาถูกไหมฮะ
ครับ
มาจริงหรือเปล่ามันจะเป็นผู้ลงทุนนะมันแต่มันจะเล่นก่อนแบบเนี้ยนะฮะ
อืม
มันก็จะเป็นหุ้นลักษณะแบบนี้วันนี้กราฟก็มีแจ้งเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
พลังงานน้ำที่ลาวก็มาเพิ่มมาอีก900เมกะวัตต์
อืม
โอ้ค่ะ
นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะค่อยมาเดี๋ยวคุณจะเห็นนะเดี๋ยวก็บีกริมมาตัวนี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใส่อะไรที่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ
แล้ว อ่าค่ะ ค่ะ
ขนาดเอ็กโก้ไม่มีอะไรก็ยังไปมีจะไปทำอะไรกับใครเลยมันเริ่มบางหุ้นมันเริ่มมาแล้วอะ
ครับ
<laughs> แล้วต้องมาเป็นแพ็คเดียวกันเหรอคะเป็นกลุ่มด้วยเลยพี่นิพนธ์
ครับแต่เรา ใช่ แต่เรามัวพยงแต่ไอ้ดาวโจนส์นู่นนี่นั่นไอ้รัส
เออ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 
เซียอยู่ในขณะที่พอวง
ค่ะ
อืม
เสร็จไม่ได้อะไรมาตั้งนานแล้วอะได้ยินอาจารย์บางคนเขาวิเคราะห์เรื่องแมคโครอะนะครับ
อืม
เออเออ
ว่าทุกอย่างมันจะพังนี่มันจะพังนะวันนี้ก็ยังวิเคราะห์อยู่นะ
อืม
จะเซ็ต970เนี่ยจะไป 1,800 แล้วอะ
เออเออ
มันไม่มีประโยชน์อะไรไงนะฮะ
เออเออ
ค่ะ
เออ
ฟังไปแล้วมันไม่ได้มันได้ความสบายใจเพราะเราไม่ได้เราตกรถอะเราก็สบายใจอะ
ครับ
นะครับแต่ไอ้ที่มันขึ้นรถมามันก็มีตีลังกาลงอะ
ค่ะ
อะไรที่มันเล่นมันก็จะเล่นแบบ
ครับ
เกินเขาเรียกว่าเกินอย่างที่แบบว่า ขึ้นไปได้ไงวะอะไรเงี้ยนะฮะ
เออใช่เหมือนโรงพยาบาลที่พี่นิพนธ์เล่าให้ฟังอ่ะ
มันขึ้นไปได้ไงเอาแต่เราได้ตังค์ไหมล่ะได้ตังค์ไหมล่ะแล้ววันที่ลงมาแล้วพี่ก็บอกเฮ้ยขึ้นเงินนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะใช่ไหม
เออคุณผู้ชม เออเออเดี๋ยว
มันก็จะขึ้นแบบนี้เพราะนั้นหุ้นอะไรที่มันจะขึ้นจากนี้มันก็จะขึ้นอารมณ์แบบนี้หมดอ่ะไอ้นี่ก็ตามนี่เหมือนกันตามนี่นี่ตามนี่
อด อืมค่ะ ค่ะ
ตามจริงก็เปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยตามนี่นะเนี่ยตามนี่เหมือนกันทีเฮดเนี่ยตามนี่นะฮะ
อ่าอ่า ค่ะ
ก็จะขึ้นแบบเวอร์วังเหมือนกันนะ ก็จะขึ้น แล้วบางตัวตามนี่มันเวอร์วังมันยังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะฮะ
อ่า
แต่การขึ้นมันจะขึ้นแบบเกินหมดแหละขึ้นแบบเก็งกำไรอ่ะเพราะว่า
นี่ ค่ะ
อะไรมาก็ไปแห่แห่กันไปนะ ครับมันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะพี่ว่ามันธรรมดานะแต่เซ็ตถ้าถามพี่ตรงไหนที่เหมาะสมนะพี่ว่าต้องเห็น
อืม
1,500 กว่าๆนะฮะ นะครับ
อ่ะดังนั้นแต่ว่าเซ็ต
1,500เดี๋ยวก่อนนะ
แต่หุ้น
ลงค่ะ
1,500 กว่าๆเหรอ
ตัวไหน 1,500 กว่าๆเนี่ยถ้าน้ำมันลง80เหรียญมันก็ถึง
อ๋อ
โอ้ค่ะ แต่หุ้นที่นักลงทุนรายย่อยจะลงทุนได้ไม่เกี่ยวเนาะพี่นิพนธ์เรายังมีหุ้นดาวเด่นให้ได้เลือกสรร
ถูก
super stock อยู่ใช่ไหมคะ
นี่พี่เลือกมาทั้งหมดอ่ะตอนนี้พี่ได้มาอีก21ตัว21ตัวพี่เรียกว่าหุ้นเล็กสเปคใหญ่อ่ะ
ฮะ มีอีก
หุ้น
เดี๋ยวพี่
ซีรีส์
เล็กสเป
จะเปิดแล้วเดี๋ยว
หนึ่ง
คใหญ่
พี่จะออก research มาให้ดูนะว่า
โอ้โหค่ะ
21ตัวเนี่ยมันใหญ่ยังไงนะฮะแต่เป็นหุ้นเล็กนะเหมือนคราวที่แล้วพี่ออก18อรหันต์นะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะออกมาให้ดูแล้วก็ว่าโอ้ว้าวเว้ยจริงเว้ยนะฮะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วมันเป็นธุรกิจเป็นอุตสาหกรรมที่มันถูกด้วยแต่อย่าเยอะนะ
ติดตามได้ ค่ะ อืมย้ำย้ำหุ้นเล็กอย่าเยอะ
ไม่ได้ มันอาจจะเจอแบบคราวที่แล้วหุ้นเล็กสเปคใหญ่เรามีอะไรเรามีเจมาร์ทมาทั้งกลุ่มนะ
อ่าใช่ค่ะ
วันนี้ก็ยังดีอยู่ถูกป่ะ
ค่ะ
คราวนี้นะมันเล็กนะสเปคมันใหญ่นะ
อืมอืม
ครับ
ครับเดี๋ยวรอ
อืม
research พื้นฐานออกมาก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่งให้ทุกคนนะแล้วดูว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
อืมค่ะ
อืม
คือเราอย่าไปกังวลนะครับว่าไอ้หุ้นใหญ่ๆเนี่ยมันก็ไม่คือมันแก้ฐานะยากอะนึกออกไหมฮะ
ดัง ค่ะ
ครับ
แต่หุ้นตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ โหมันขึ้นแบบระเบิดระเบ้อใช่ไหม
อืม
ก็จริงอ่ะ
ที่มันมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีมีอะไรที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะ อะไรนะฮะ มันก็ขึ้นได้อะนึกออกไหมฮะ
อืม
อืมอืม
พี่นิพนธ์เท่ากับว่าหุ้นตัวเล็ก size big หรือว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
คืออย่างเงี้ยมันเป็น
จะอยู่กับตลาดตรงในช่วงระหว่างที่แบบเงินใหม่ยังไม่เข้าโดยเฉพาะเงินใหญ่ของต่างชาติถูกไหมคะ
ใช่ เอางี้เงินใหญ่ไม่เข้าไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินนะ
เออค่ะ
ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไม่มีเงินนะมีสภาพคล่องล้นตลาดอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าอยู่ดีจะหยิบก็มาซื้อหุ้นเนี่ยมันไม่ได้
อ๋อค่ะ
แล้วมันก็มีเงินเหลือในระบบนี่เยอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกันเราก็จะคิดไม่ออกเราจะไปทำธุรกิจอะไรใช่ไหม
อืม ค่ะ
เรานึกไม่ออกจริงๆอ่ะนะฮะเพราะนั้นก็เอามาเล่นหุ้น
ครับ
<laughs> เอามาลงทุนในตลาดหุ้น้
โอ ค่ะสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่
นะครับพอลง ทุนหุ้นใหญ่มันก็ไปเจอฝรั่งเจอกองก็สู้ไม่ไหวอ่ะก็ไปเอาหุ้นดีตัวเล็กไหมอ่ะอย่างพี่ยกตัวอย่างหุ้นที่ขึ้นรอบดีในรอบนี้หุ้นโลจิสติกอ่ะมันขึ้นมาดีไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วกำไรมันโตจริงหรือเปล่าล่ะมันก็โตจริงใช่ไหม
อืม
ครับ
มันมีหุ้นสไตล์แบบนี้อีกเยอะเลยนะฮะ
อืม
ที่มันจะตามมานะครับ แต่มันจะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีนะ
ครับ
อ่าค่ะ
ฟังอย่างนี้คือช่วงนี้เนี่ยพอร์ตใหญ่ๆอย่าเพิ่งรีบซื้อรอมันลงรอราคาน้ำมันลงรออะไรลงแล้วก็ค่อยซื้อแต่ว่าภาพย่อยๆเนี่ยก็หาหุ้น
มา panic อย่างเดียว
defensive เล่นหาหุ้นรายตัวเล่นใช่ไหมกำลังจะพูดอย่างนั้น
ใช่ ใช่
อ่า
คือเซ็ตอาจจะลงไป 1,550 อ่ะแต่หุ้นบางตัวทำ new high อ่ะ
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
เป็นสภาพตลาดจะเป็นเขาเรียก bottom up อ่ะฮะ bottom up
อืม
อืม
เลือกเป็นรายตัวนะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
อืม
แต่มันก็
อืม
มันยากแต่ถ้าเราสมมติว่าเราเป็นเงินก้อนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
สมมติว่า บรรลงไอ้ market risk มันลงทั้งตลาดแต่ไม่รู้เลือกอะไรลงโครมไป 1,550 เนี่ย
อ่า
อืม
ค่ะ
คุณซื้อไปอ่ะอย่างน้อยก็
อืม
คุณก็ได้กำไร 15% หรือ 20% ในบางตัว
ครับ
ด้วยเงินก้อนใหญ่ๆได้
อืม
นะครับมันก็จะประมาณนี้แหละ
อืมค่ะ อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะแต่หุ้นตัวไหนต้องมาฟังพี่นิพนธ์บ่อยๆนะคะจะได้รู้ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดไปทุกสัปดาห์เนี่ยกลับมาอีกสัปดาห์นึงไม่รู้เลยว่าอะไรนะ11 11หุ้นไซส์เล็กเซ็กซี่ของพี่นิพนธ์คืออะไรบ้างนะคะ
ครับ
ดังนั้นวันนี้มี
เดี๋ยวจะค่อยกลับมาเดี๋ยวจะค่อยกลับมา
ได้มีฝากก่อนไหมคะเกริ่นไว้ก่อนได้ไหมคะพี่นิพนธ์
บ้านปูด้วยหรือเปล่าเห็นเมื่อกี้เกริ่นบ้านปูบ้านปูได้ไหม
เมื่อกี้บ้านปูเนี่ยเป็นหุ้นที่ปรับฐานเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นรอบใหม่
หนึ่งคือบ้าน
ค่ะ
ที่บ้านปู
ปู หนึ่งคือบ้านปู
ค่ะ
บ้านปู
นะ
แต่มันจะลงทันทีถ้าพรุ่งนี้คุณไปไล่ซื้อ
แล้ว อย่าไล่ราคาใช่ไหมอย่าไล่
ถูกต้องอย่าไล่ราคา
ถ้าคุณไล่ราคาเนี่ยนะก็เจ้าเขาจะขายให้คุณนะฮะ
ราคา อ่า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 
นะฮะเป็นแบบนี้เสมอนะครับอีกตัวก็คือ CKP นะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
บ้านปู CKP นะ
ถ้าคุณไปไล่ราคาเขาจะขายให้คุณนะคุณอย่าไปไล่ราคาเพราะฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นไปก็ช่างมันรอให้มันปรับฐานแล้วก็กลับก็ใหม่ก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ตัวไหนห้ามหลุดอะไรก็ดูเทคนิคนะครับ
อืม ค่ะอ่า
บางทีก็อาจจะเล่นหรือไม่เล่นแต่บ้านปูอ่ะถูกบังคับเล่นแล้วล่ะนะฮะ
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปไล่คุณติดชั่วคราว
อืม
อืม
คุณอย่าไล่นะฮะอย่าไล่
ค่ะ
อืม
ราคา
พี่นิพนธ์พอมีกรอบให้ไหมคะนักลงทุนอ่ะฟังจากพี่นิพนธ์ดีกว่า
บ้านปูเนี่ยก็คือว่ามันเป็น
อ่า
uptrend ไปแล้วเนี่ยในทั้งการทำเบ week มันเนี่ยนะฮะในกติกามันก็บอกว่ามันก็ห้ามหลุด11.70
ครับ
บาทแค่นั้นเอง
อืม
ค่ะ
แล้วการขึ้นไปอ่ะมันก็ ไม่มี limit นะ
อืม
อืมอืม
มันไม่มี limit ในการขึ้นนะเพราะมันกำลังจะเริ่มขึ้นแบบจริงจังอ่ะ
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เสียหายอะไรมันปรับฐานเฉพาะแค่ sto มันแค่นั้นนะ
ค่ะ
อืม
ไอ้ MACD มันเป็นขาขึ้นเป็นเดือนแรกแล้วนะ
อือฮะ
ครับ
พูดแบบนี้ก็คือ มันระเบิดเถิดเทิงนะ
อืมอืมอืม
เอออยากเห็นอยากเห็น
มันไม่ใช่ขึ้นธรรมดานะคุณอย่าไปยึกยักกับมันนะ
ค่ะ
อืม
เออ
ครับคุณระวังว่าเท่าทุนแล้วคุณขายแล้วกันแล้วคุณก็ไปติดดอยใหม่อ่ะ
อืมอืม
ประมาณนั้นเนี่ยแต่มัน
ครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ใช่วันสองวันนึกออกไหมฮะมันอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วบางทีมันก็เล่นแบบดูเดือดเนี่ยหุ้นตัวเนี้ย
ค่ะ
เวลาขึ้นก็ขึ้นแบบดูเดือดนะแล้วเวลาลงอ่ะขายไม่ทันน่ะหุ้นตัวนี้เป็นแบบเนี้ย
เออเออแล้วไล่ราคาก็โดนนะถ้า
อืม
ไล่ราคาก็โดน
ไล่ราคาก็โดน
อ่า
แล้วก็เวลาลงเนี่ยคุณ
อืม
ค่ะ
ขายไม่ทันเนี่ยนะฮะ
อืม
โอ้จริงจริง
ขายไม่ทัน คือหุ้นสมัยนี้ถ้าขึ้นแบบนี้มันจะขายไม่ทันหลายตัวอย่างโรงพยาบาลธนบุรีมากันตั้งแต่40กว่าบาทนะขึ้นไป 95นะมาถึงวันนี้บอกเอาติดธนบุรีทำไงดีขายไม่ทันไม่ใช่ขายไม่ทันคุณไม่รู้
อ่าฮะ ค่ะ
<laughs>
สัญญาณ reversal
เออ
AR ค่ะ
นะครับคุณไม่ขายอ่ะแค่2
อืม
ค่ะ
วันเนี่ยครับ มันน็อกคุณแล้วอ่ะหุ้นสมัยนี้
อื
อืม
เวลาขึ้นชันๆเนี่ยเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะฮะ
มอืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องทำต้องขายเป็นอ่ะ
เออก็รักจะเล่นทางนี้ก็ต้องทำให้เป็นนะคะไม่งั้นไม่ได้เงินนะคะ
ครับ อืม
เทคนิคก็ไปเรียนกับครูเดชวิทยาก็ได้นะฮะเรียนแบบว่าให้รู้เทคนิคว่าคือสัญญาณขายคืออะไรอ่ะนะ
ต้อง <laughs> ค่ะ อ่าค่ะ
อืม
สัญญาณซื้อมาไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่สัญญาณขายมาต้องขายก่อนนะ
ใช่ใช้เรื่องขายสำคัญเรื่องขายสำคัญ
เรื่องขายสำคัญเรื่องซื้อไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่ขาดทุนฮะ
อืม
อืม
ค่ะอือฮึ
หุ้นอะไรอยู่ต้นทางกลางทางปลายทางเนี่ยดูไม่ออกอ่ะนะฮะ
อืม
แยกให้ออกว่าหุ้นพื้นฐานหุ้นเก็งกำไรหุ้นปั่นนะแยกให้ออกแล้วก็ ใส่เงินไปตามสัดส่วนนะครับ
นี่
ครับ
ไม่มีอาชีพอะไรดีกว่าหาเงินในอากาศ
แล้วส่วน C ค่ะ แล้ว CKP ล่ะคะพี่นิพนธ์พอมี
โอ้งี้นะ
พูดถึง
การที่เขาจะสร้าง
กรอบ ค่ะ
โรงไฟฟ้าโรงหนึ่งอ่ะ 1,400 เมกะวัตต์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันสามารถสร้างได้ทุกวันเลย
อืม
เหรอคะโอ้
แล้ววันนี้เขาก็แจ้งตลาดมาแล้วไง
ค่ะ
นะฮะเขาก็แจ้งไปหนังสือกับตลาดแล้วเขาแจ้งได้ทุกวันเลย
อืม
อ
อืม
แล้วถามว่าเขาจะเล่นไหมถ้าเขาไม่เล่นก็แสดงว่าเขาแจ้งมาเพื่อที่ข่าวเล็กมากเหรอ
ืม
นะครับไอ้
อันนี้ข่าวใหญ่ด้วยนะข่าวใหญ่นะ
นี่เนี่ย
ค่ะ
1,480 เมกะวัตต์กับเดิม 1,280 เมกะวัตต์เนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมไหม
อืม
ค่ะอืม
คือคุณนิพนธ์กำลังบอกว่า
มันใหญ่แต่มันยาวนะแต่มันยาวนะมันอีกเท่าไหร่
อันนี้คือสัญญาณปล่อยสัญญาณนักวิ่งมาราธอนกำลังจะพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ผมไม่ทราบเหมือนกันถ้านิสัยของถ้าพูด
โอ้มาราธอน
ไม่
ถึงว่าตลาดหุ้นไทยนิสัยมันน่ะมันก็เล่นตามข่าวนี่แหละ
อ๋อ
อ่าค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ถึงว่ามันจะไปปล่อยไปสร้างอีกเขื่อนหนึ่งอีก
อ่าอ่า
1,500 เหรอมันเมื่อไหร่อ่ะไอ้นี่ก็ยัง 7 ปียังไม่เสร็จเลยอ่ะใช่ไหม
ยากยากยาก ใช่ใช่
ค่ะ
ก็เล่นไปรอบก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
ครับ
โดยธรรมชาตินะถ้าไม่เล่นก็เอาเสียของอ่ะ
ค่ะ
เออ
เอามาพูดใหม่ก็ไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะ
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่ปะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
อืม
แล้วอยู่ใน
อืม
คือตลาดเวลามันเล่นแบบนี้แล้วมันเล่นตามสิ่งที่ยังไม่เกิดนะ
กลุ่มพลังงานด้วยค่ะ
คือเล่นทำ expected อ่ะอืม
ตาม expect นะรอบหนึ่งอย่างรอบที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะ 1,280 เมกะวัตต์ราคามันอยู่บาท50พี่แนะนำให้ซื้อที่บาท72นะฮะ
เออ
ค่ะ
ถือมา 3-4 ปีตลาดหุ้นเป็นไงไม่รู้วันนี้ราคายืนคือ5บาทเนี่ยถามว่ามันคุ้มไหมล่ะ
อืม
อืม
บาท72ก็5บาทคุณจะถือมากี่ปีแต่ถามว่าคุ้มไหมล่ะแล้ววันนี้ถามว่ามันต้องเปลี่ยนฐานยืนไหมล่ะถ้ามันมาอีก
อืม
1,480 เมกะวัตต์อาจจะอีก7ปีก็เป็นหุ้นลงทุนไง
อืม
ใช่
มันไม่ใช่หุ้นสำหรับคนที่คิดแค่ปีหน้าพรุ่งนี้มะรืนนี้ไง
อืม
อืม
นะครับแต่เขาจะเล่นหรือไม่เล่นน่ะพี่ไม่ได้เป็นคนเล่นแต่ถ้า
อ่ะย้ำเลยนะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ประสบการณ์ของพี่นะ มันเสียของไงถ้าไม่เล่นน่ะ
อืม
พี่พูดได้แค่นี้แหละ
<laughs> ย้ำเลยนะพี่นิพนธ์บอกไม่ต้องพูดถึงใครแต่ย้ำเลยมันเสียของนะครับถ้าแบบนี้
มัน9 เดือนน่ะมันทำให้ทุกคนน่ะหมดกำลังใจหมดแล้วล่ะทั้งบ้านปูทั้ง
อืม
CKP เนี่ยใครไม่ขับขยงหมดแล้วอ่ะติดมา9
ค่ะ
อืมใครที่ซื้อไว้ก็เซ็งแล้วอ่ะ
เดือนน่ะ ขอเท่าทุนน่ะ เซ็งอ่ะขอเท่าทุนอ่ะเท่าทุนไปก่อนอ่ะ
ไอคนที่ยังมีอยู่ก็คือวันนี้ลืมดูไปธุระข้างนอกกลับมา
ถูกต้อง
เออ
แล้วมันขึ้นแล้ว
ใครมีบ้านปูใครมี CKP นะขึ้นมาแล้วขอเท่าทุนขายก่อนนะ
อืม
เออทั้งที่ความจริงขาขึ้นนะ
มันขยงมันกลัวแล้วอ่ะมันกลัวแล้วอ่ะแล้วสุดท้ายมันขึ้นนะ
เออ ค่ะ
อืม
อืมอ่า
หุ้นแบบนี้สุดท้ายขึ้นทุกตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วระหว่างทางก็ลีลาฮะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
มีคนติดอยู่อย่างบ้านปู14.90 บาทนะเขย่าเขย่าเขย่าอ่ะแล้ว
โอ้โห
อืม
สุดท้ายพอผ่านไปปุ๊บคราวนี้เอ้ามีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย
เออ
จบติดไปเปลี่ยนที่ติดสูงกว่าเดิมอีก
อ่าค่ะ